สวัสดีครับผมวันนี้ผมเปลี่ยนเกมเล่นหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้มาอยู่ในเกม Little Nightmares 2 ครับผม จริงๆผมมีภาคแรกด้วยแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยครับเคยเล่นแค่ภาค2ครับผมแล้วก็เล่นจบไปแล้วด้วย อ่ะมา เปิดฉากเราจะมาอยู่กับ น้องคนหนึ่งครับ น่าจะชื่อว่าโมโนวะ <laughs> สะดุดล้มได้ด้วยอย่างเท่เลยเมื่อกี้เดินยังไงนะสะดุดล้มอ่ะช่างมันนะครับไปดีกว่าครับผม ไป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  วิ่งไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ทุกคนน่าจะเคยแบบ ดูเล่นแล้วดูคนอื่นเล่นสิพูดอะไรวะเนี่ยไม่ก็เล่นเองแล้วครับ อ่ะ วันนี้มาเล่นให้ดูหน่อยแล้วกันนะ โอเคกระโดดข้ามไป อ่ะประมาณนี้ครับ มันมีศพอะไรสักอย่างนะครับผม อ่ะแล้วก็เอ้ยจับยังไงนะโอเคดึงออก เอ้ยแล้วก็ย่องเข้าไปครับเอ้ยมันคุมยากอ่ะโอ้ยไม่ได้เล่นนานอ่ะ อ่ะไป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 เข้าไปแล้วโมโนคุง ไปครับไปครับไปครับแล้วก็ย่องต่อครับผม โอเคครับ ไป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  ออกมา ไม่มีอะไรเนาะ มีรองเท้าด้วยอะแล้วก็ มีซากศพสักอย่างครับ ดูแล้วน่าจะเป็นมนุษย์ปะ ใช่ปะ ใช่แหละ อ่ะแต่มีคำถามอยู่เนาะเกมเนี้ย ทำไมตัวเราถึงเป็นเด็กที่แบบ ตัวเล็กมากอ่ะมันไม่เหมือนแบบ เป็นเด็กปกติอ่ะ อ่ะไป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 ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมเอ้ยกระโดดเกาะโอเค ต่อครับผม อ่ะไปไปไป แถวนี้มีอะไรบ้างไหมจำไม่ค่อยได้แล้วครับ เคยเล่นนานละไอ้นี่จะพังไหมอะไม่น่าปะไปไปไป โอเคครับลงไป เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดสูงขนาดนั้นถ้าเป็นผมนี่แบบ ขาชาเดินไปต่อไม่ได้อะ โอเคมีแบบเครื่องในเหรอ ส่วนอันนี้กับดักแน่นอนครับผม <laughs> เหยียบน่าจะทับปะไม่รู้เหมือนกันอะไม่อยากเสี่ยงครับ ไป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  ต่อไปต่อไปจำได้ว่ามันจะมีกับดักหมีอยู่ครับผม แต่ไม่รู้อันไหนเหมือนกันอันนี้ต้องดันลงไปปะ ดันสิเร็วดันลงไปโมโน สวยครับผม แล้วก็ดึงดึงจับ อ่ะประมาณนี้ครับ โอเคอ่ะพอแล้วมั้งขึ้นได้แหละ ไป ไปเลยครับ โอเคครับ ตรงนี้ตรงนี้ย่ออ่ะโอเค ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีไม้กิ้งใส่ปะ เฮ้ย cutscene ด้วยนะบ้าเอ้ยวิ่งก่อนแหละวิ่งก่อนแหละวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งเร็วเพื่อนเพื่อนเอ้ย เอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอเคครับน่าจะรอดเลย นึกว่าจะกิ้งมาครับผม ไม่ได้แอมไม่ได้แอมครับไปดีกว่าครับผม โอเค หลังจากนี้เจออะไรบ้างนะ อ๋อโอเค ขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็พวก secret ความลับผมเก็บหมดแล้วเนาะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วครับ ไปขึ้นไปข้างบนก่อนตอนเนี้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป คุมยากอะคุมยากมากเลยเนี่ย โอเค นิ้วกดไม่ถึงอะไอปุ่มชิปอะ <laughs> โอ้โห ไอ โอเคครับมา เดี๋ยว ขอแบบรื้อฟื้นก่อนครับ ไม่ชินมือครับผมไปถ้ากระโดดตกไปนี่ตายเลยมั้งไปครับลง โอเคเยี่ยม อันนี้ให้หมุนเหรอ หมุนครับหมุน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  ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าเราต้องกระโดดไปให้ทันปะ โอเคครับไม่ยากเท่าไหร่ครับไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ยเผื่อกดย่ออีกไอ้บ้าเอ้ยไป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 ต่อไปเจออะไรบ้างอะ คงไม่ให้ผมกระโดดไปหรอกมั้งใช่ปะ มันต้องมีทางลงทางนี้ลงได้ปะ น่าจะลงได้ปะ ฮึบคงไม่ตายหรอกใช่ปะ โอเค แล้วก็ลงฮึบ อ่ะอันนี้น่าจะปีนได้ครับผม ขึ้นไปเลย เยี่ยม อ่ะ ลองบาจี้กระโดดลงเลยดีไหม <laughs> จะทำให้น้องตายเล่นอ่ะโอเคครับไปต่อ เยี่ยม ไปครับไปครับ ตรงนี้ มีอีกาด้วย ไม่ได้แอมไม่สะดุ้งหรอก หยิบรองเท้าไปครับ จำได้ว่ามันจะมีกับดักอยู่วะ อีนี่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 จริงๆเรากระโดดข้ามไปเลยก็ได้ปะ แต่ปารองเท้าลงไป โอเคถ้าโดนจับน่าจะแบบเล่นใหม่เลยครับผม ไปครับ เอ้ยอ๋อเรากระโดดข้ามมาได้แหละแต่ว่า เราจะขึ้นไม่ได้ไง โอเคไปต่อ อ่ะเดินชมนกชมไม้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเค ไปไปไป ตรงนี้ กับดักหมีนี่นะ อย่าเหยียบนะเหยียบทีมีแบบกลับบ้านเก่าครับผม ไป แล้วก็ตรงนี้มีไม้ครับนี่เอาไว้แบบจัดการกับดักหมีตรงนั้นครับผม ไปเดินไปเดินไปเดินไป แล้วก็ทุบ ดีมากโมโนคุง อันนี้ต้องย่อปะ ไปต่อครับแล้วก็จะล่วงไปข้างล่าง อ่ะถูกต้อง มีไม้ให้ด้วยสวยดี แล้วโอ้โห กับดักหมีแน่นอนครับผมหยิบมาก่อนเลยไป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  หาก่อนเลยฟาดฟาด หาไม่มี มีไหมโอเคครับมี ไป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  ไม่ต้องมาสนใจแล้วครับผม ขึ้นไป ชุบ เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอ่ะไม่อยากลองเลยครับผม ปาไปก่อนเลยมันต้องมีสักอันเยี่ยม อ่ะปาไป ไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจอ่ะข้างหน้า มีไหมโอเคไม่มีไม่มีไม่มีหยิบไปหยิบไป ป่าไปหน่อย น่าจะไม่มีแล้วครับเฮ้ย โอเคเกือบเกือบเกือบป่าไป ปั๊บงับไป โอเคครับน่าจะหมดแล้วปะ ขอแค่เราไม่ลงไปเหยียบข้างล่างพอครับผม ไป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 โอ้มีกับดักหมีด้วยอย่าล่วงอย่าโอเคเกือบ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 ไปต่อครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอนเทนต์ซะแล้วอ้อยอ้อยไม่มีเนาะ <laughs> เกือบเกือบเกือบกระโดดไม่ถึงอ่ะ เอาใหม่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  ฮึบหน้าไปครับขึ้นไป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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่คอนเทนต์ครับผม ไป โอเคไปต่อ วิ่งไปเลยแล้วกันนะ โอเค เหมือนจะใกล้ถึงบ้านแล้วปะมาถึงแล้วนี่นะ บ้านของเจ้า hunter ครับผม ไปไปไปมีกรงแบบไว้จับสัตว์เต็มไปหมดเลยครับ อ่ะขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับมันไม่มีอะไรแล้วอะ โอเคโอเคโอเคขึ้นไปฮึบ ได้อยู่ครับเข้าไป มาครับผม โอ้ยไม่แบบ ไม่เก็บเลยนะบ้านเนี่ยไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยนี่ช่วยเก็บให้ช่วยเก็บให้เออ ใส่ลงไปในหม้อแล้วกันนะ <laughs> เรื่องใส่ตรงไหนวะนั่นอ่ะ เดี๋ยวช่วยเก็บครับช่วยเก็บช่วยเก็บอันนี้ก็ช่วยเก็บครับ ช่วยเก็บ เปิดตู้หน่อยละกัน โอเคครับ กลิ่นมาเลยครับผมโอ้โห โอเคไปต่อเลยแล้วกันนะ ไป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 เข้าไป ห้องนู้น เดินไปครับเดินไป รู้สึกว่าข้างล่างนี่ เหมือนจะเจอใครบางคนครับผมถ้าจำไม่ผิดอะนะ มันมีเสียงเพลงอยู่อะ เออ ไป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 เข้าเนื้อเรื่องหน่อยแล้วกันนะ ตึ๊บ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  นี่มีคนอยู่ข้างในครับผม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อเรียกก็ไม่ได้ยินแล้วนะ ปาใส่ได้ไหม ปึ๊บ นี่ไง <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยครับปาใส่ไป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 เอาของทำ quest ดีกว่าครับผม นี่ของทำ quest อึ๊บจับหยิบไม่ได้อึ๊บมาแล้วครับ โอเค ไปเฉาะไปเฉาะไปเฉาะประตูเลยครับผม ไปไปไป วิ่งไป นะฮะ ขอสักทีเถอะขอสักทีเถอะ ง้างแล้วก็บับหนึ่งรอบครับผม บับหนึ่งรอบแล้วก็อีกหนึ่งรอบเรียบร้อยครับผม ไปเข้าไป อ่ะ cutscene ครับ น้อง น้องออกมาเร็ว มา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 ไปกันไปกันไปกัน มาช่วยแล้ว โอเคครับ มา จับมือไหม จับมือไหม แล้วก็ เหมือนจะจับแต่ก็ไม่จับเขา วิ่งหนีไปเลย โอเคครับแล้วก็รอบๆมีแบบ รอยขีดหลายวันแล้วนะเนี่ยถ้าขีดอย่างเงี้ย กี่วันอะ10 20 30 40วันเลยนะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอากล่องเพลงไปด้วยแล้วกันนะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรครับ เอาไปก็แบบเอาไปไม่ได้อยู่ดีเนาะ ไปเก็บไว้ตรงนั้นแหละ โอเคช่างมันครับไปดีกว่าครับ ขึ้นไป ไปครับไปครับ ขึ้นไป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  ออกมาออกมาออกมาตามน้องไปตามน้องไป โอเค น้องจะพาไปไหนนะผมจะไม่ ไอ้ลืมไปว่าตรงนี้มันมีครอบครัวอยู่อะโอ้โหแล้วดูสภาพดิ ขึ้นมาตาหลุดออกจากเบ้าเลยนะอี โอเค ไส้กรอกกินไหมครับช่างมันครับผมไปดีกว่า ไปขึ้นไปตามน้องไป ปึ๊บจะกดเกาะไม่ได้ไปครับ ลงมา โอเคเหมือนจะต้องไปช่วยน้องปล่อย <laughs> กะว่าจะปล่อยให้แบบโหดเล่นสักหน่อยครับเข้าคัดซีนเฉยเลย โอเค เหมือนจะให้ไปช่วยครับ มานี่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอต้องมานี่มานี่ มานี่ <laughs> ส่งข่าวประสาทครับ มานี่ ไปก็ได้ไปก็ได้ไม่แกล้งละไม่แกล้งละ อ่ะ ปึ๊บกระโดด เกาะชึบดึงลงมาขึ้นมาเร็ว โอเคครับ เอ้ยอะไรร่วงลงมา ตกใจหมดลงมาโดนหัวน้องเลยนะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอารองเท้า ไป ช่างขับขึ้นไปดีกว่า ไปไปไปตามมาเร็ว ตามมาเร็ว โอเคตรงนี้ ทำอะไรนะ อ๋อรู้ละดันไปครับลืมไม่ได้เล่นนานครับผม โอเค ดันไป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 ฮะแล้วก็ขึ้นไปครับ ไปเหมือนจะต้องไปเอากุญแจตรงนั้นนะเนาะ ไป มาเร็ว แต่ว่าก่อนไปเอากุญแจมันต้องมีคันโยกครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอ่ะต้องให้น้องช่วยมาเร็ว ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับอึ๊บโอเค เดี๋ยวไปเอาคันโยกแป๊บหนึ่งครับ อึ๊บลงมา แล้วก็ย่อย่อย่อกดผิดอีกอ้อยมือมันกดไม่ถึงอ่ะ <laughs> คุณย่าเก็บคันโยกไว้สินะ รอบๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีจริงๆอ่ะ เอามา ฮึบ ดึง อึด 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 ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย แขนขาด โอเค เอ้ย <laughs> มีแบบดันออกนะ ไป เอาไปเปิดดีกว่าครับ หมุนไปหมุนไปหมุน มา เอาคันโยกมาแล้ว เอาคันโยกมาแล้ว ถ้าโยนให้น้อง น้องจะเก็บไปไหมอะ เอาไป ไอ้เก็บจริงด้วย เก็บจริงด้วย โอเค แล้วก็ไปใส่ให้ ใช่ป่ะ เออ แล้วก็หมุนมา หมุนแล้ว เธอจะหมุนเลยให้ฉันหมุน โอเคครับ น้องหมุนให้ครับ อ๋อ อ๋อ ลืม โอเค น้องรอด้วยนะ มีการรอด้วยนะ เล็งแล้วก็กระโดด ฮึบ กลับ จับ ล่วงมาแล้ว เก็บมา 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 โอเคครับ ไปกันต่อ คัตซีน ไปต่อเลยครับ มันมีรูปดวงตาอยู่แบบข้างๆมุมด้วยเมื่อกี้ อันนี้ อ๋อ ลืม ดึง ไป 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 ขึ้นไป ไปต่อครับ ไปต่อครับ ยาวไว้ครับ กระโดดลงเราจะตายไหมอะ ไม่เสี่ยงแล้วกันนะ ลงปกติครับ โอเค ลงครับ ลง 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 มันสูงอยู่นะเนี่ย ถ้ากระโดดลงน่าจะตายอยู่ครับ ไป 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 ไขกุญแจครับผม ไขเลย ไขดิ น้อง ไข นั่นแหละดีมากครับ เข้าไป เข้าไป ออกมานอกบ้านละ อ้าย นอกบ้านได้ฉากอันตรายเลยครับ มีรอยเท้าด้วยอ่ะ อันนี้เปิดได้ไหม น้องช่วยหน่อยดิ <laughs> เปิดได้จริงด้วย ฮึบ แต่มันไม่มีอะไรอ่ะ เพราะความลับผมเก็บไปแล้วอ่ะ อันเนี้ย มีแค่ห้องน้ำเนาะ ขึ้นไป จะทำท่าอะไรไหมโมโน ไม่มี <laughs> โอเคครับ ไป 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 อ่ะ น้องจะทำอะไรไหม น้องไม่มีท่าทางพิเศษเนาะ รู้สึกว่าจะจับมือน้องได้อ่ะ ปุ่ม Q กดเรียก น่าจะปุ่ม E ป่ะ ใช่ป่ะ เอามั่วแล้วผม อ๋อ มันก็แค่คลิกจับมือแค่นี้เอง ไป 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 แต่ว่าไม่จับดีกว่าครับผม อันนี้ดันใช่ไหม ไปช่วยหน่อยครับ เร็วน้อง โอเค ไป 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 ฮึบ ได้แค่นี้ขึ้นเลย โอเคครับ ไปเกาะ ฮึบ ลงมา มาเร็ว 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 เสียงอะไรอ่ะ อ่ะ มันเหมือนมีเสียงอะไรกำลังลาก หั่นอยู่เหรอ โอเค รู้แล้วเสียงอะไร <laughs> น้องบอกเลยนะว่าต้องย่องอ่ะไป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 ย่อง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  อันนี้เดินแบบ ไปข้างหลังได้เลยปะ จำไม่ได้เหมือนกันอะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเคไปครับไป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  มันคงแบบ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ่ะอันนี้ต้องดันโอเคครับเขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ <laughs> วิ่งครับวิ่งวิ่งเท่านั้นครับผมไม่วิ่งไม่รอด โอ้โหเอ้ยลูกสองด้วยลูกสองด้วยหลบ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 ยิงยิงยิงโอเคครับโอเคครับไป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 หลบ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  โอเควิ่งวิ่งแล้ววิ่ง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 หลบก่อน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  ยิงโอเค วิ่งไปครับผมวิ่งไปครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดอย่าติดอย่าติด <laughs> เกือบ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 หลบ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  โอเคครับ คงไม่เห็นหรอกมั้ง เขาแบบมองผ่านไอ้รูช่องแค่นั้นแหละนะ มองเห็นด้วยนะ โอเคไปไปไปไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอกครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับซิก ซิกหนูหนูหนูอย่าโผล่งั้นดิ โอเค ไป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  อ่ะค่อยๆย่องได้ไหม ไปได้ยังอะไม่รู้เหมือนกันอะแต่น้องแบบ อะไร จับมือเหรอหรือยังไง ทำไมต้องจับไม่เข้าใจ ไม่จับอะไม่เอาไปเถอะ ย่องเอาย่องเอาย่องเอา หลบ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 ขอเข้าหุ้มก่อนขอเข้าหุ้มก่อน อะไรอะอะไรอะเขาทำอะไรอะ ส่องกบเหรอไม่มีหรอกนะกบอะ โอเคครับย่องไปครับตึ๊ก เอ้ยเราสามารถเดินไปได้ไหมตอนเขาส่องมาเงี้ย ไม่เอาไม่อยากเสี่ยงอะ เผื่อแบบ เดินไปแล้วยิงป้างขึ้นมานี่แบบจบเลยนะ ค่อยๆย่องไปอึ๊ก ระวังแสงไหมต้องระวังแสงไหมไม่รู้อะไม่อยากเสี่ยงอะโอเคครับไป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  ตรงนั้นไม่รู้ครับ รอรอรอเฮ้ยอย่าส่งมาสิไปทางอื่นไม่มีไม่มีเพื่อน โอเค โอเค รอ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 จังหวะครับ ไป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 ลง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 สวยลงดิอ๋อ โดนยิงได้ไงอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห จะลงรูได้อยู่แล้วอะไอ้บ้าเอ้ย เห็นปะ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  อ๋อโอเค โอเคเขาไม่เห็นเนาะ ถ้าเราแบบกดย่ออยู่ ได้เล่นดิได้เล่นดิ แต่ตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยเมื่อกี้โดนยิงได้ไงวะ ไม่ อ่ะเอ้ยทีนี้ก็รอดเฉยเลย ต้องไปต่อครับ ไป เดินดิหนูเดินเดินเดินอืดอะไรอะติดอะไรอะ เกือบ เมื่อกี้ติดอะไรอะตรงนั้นอะเอ้ยเหมือนทางจะถล่มวะไม่น่าใช่วะมัวละโลกไปหมดแล้วครับ โอเคครับไป โหตายเลยหนึ่งศพบ้าเอ้ย ไม่ควรจะตายสิเมื่อกี้แสดงว่าพลาดจริงครับวิ่งไปโดนเองครับผม อ่ะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่น่ามีปะเขาจะมาไล่ต่อวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอะวิ่งได้ปะวิ่งไปเลยแล้วกันนะ ไม่มั่นใจอะ โอเคตรงนี้น่าจะต้องให้น้องช่วยปะ ไม่ดิเราต้องช่วยน้องดึงให้น้องกระโดดข้าม โอเคลองแย่น้องเล่นไหม <laughs> น้องไป <laughs> ยังจะมาดูพื้นอีก ขึ้นไปโอเค อ๋อ ไหนวะเมื่อกี้ไปส่องอะไรนะ ส่องข้างล่างเหรอ <laughs> ลึกแบบลึกเลยอ่ะ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ โอเค เตรียมตัวครับเตรียมตัว วิ่งมาแล้วมาแล้วไปกระโดดเกาะโอเคครับ ขึ้นไปขึ้นไป ไปกันต่อครับไปกันต่อครับไปแล้วน้องไป เร็ว โอเคตรงนี้ทำอะไรไหมไม่น่าจะต้องทำอะไรนะ หมดแล้วไปต่อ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  อ๋อพี่นี่ไม่เลิกลาจริงๆนะเอ้ยน้องลงไปเลยเหรอ เฮ้ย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 โอ้ยเกือบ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 เดี๋ยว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  โอเคโอเคโอเคขึ้นขึ้นขึ้นใจเย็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 นยิงดิยิงมายิงมา ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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  โอเคไป อะไรอะอะไรอะน้องน้องทำไมน้องทำงั้นอะ <laughs> ก็ล่วงจริงด้วยโอเคโอเคไปต่อไปต่ออ้อยโอ้โหเอ้ยจะยิงแม่นไปแล้วเฮ้ยหยุดดิหยุดดิอย่า มันยิงได้รัวขนาดนั้นเลยเหรอขึ้นขึ้นขึ้นไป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  โอเคลงน้ำลงน้ำเอ้ยปล่อยสิปล่อยสิโบโนเพื่อนโอเคแล้วก็หมอบหมอบจังหวะนี้จังหวะนี้ตาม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  อย่าอย่าอย่า โอเค รอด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  เราดำน้ำไปได้ไหม ดำน้ำไปอ่ะชุบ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  ตามไปตามไปตามไป โอเคคงไม่เห็นหรอกมั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บ ไอ้บ้าเอ้ยอย่ามาส่องดิเฮ้ย โอเค เดินเดินตาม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  ถ้ามันไม่ได้ส่องไฟมาเราก็น่าจะไม่โดนวะ ไปต่อไปต่อไปต่อ วิ่งได้ไหม <laughs> อยู่ในน้ำวิ่งไม่ได้ด้วยโอเค ถ้าเราหมอบในน้ำนานเกินไปเราจะแบบจมน้ำตายปะ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่อยากลองครับ ไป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  โอเคหลบก่อน ช็อตนี้ หลบหลบหลบโอเคแล้วก็เดินไปครับ ให้เราดำน้ำได้ไปชุบ สองอาเจ๊อาเจ๊ เห็นปะเห็นปะอยู่นี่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  โอเคหลบท่อนไม้ได้เยี่ยมไปดิยิงมาดิยิงมาดิอยู่นี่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  อยู่นี่อยู่นี่ ไก่ปูละครับไก่ปูละครับไก่ปูละครับ ไก่ปูครับไก่ปูครับ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> พี่เลนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายขึ้นมาอีกโอเคครับไปครับ ขึ้นไปได้ไหม เราขึ้นมาทำอะไรอ่ะ แล้วเราลงน้ำไปไม่ได้หรออ๋อ ขวางไว้ใช่ป่ะน้องมีแรงแค่นั้นเหรอดันไป อ่ะลบสวยไม่โดนหรอกเพื่อน ทำได้แค่นั้นหรอ ไก่ปูครับไก่ปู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  ฮ่าฮ่า ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอมครับ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยแล้วพี่เองเห็นผมได้ไงเนี่ยเฮ้ยหลบอยู่ในมุมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไปดีกว่าอย่าโอเคพอแล้ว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 โอ้โห นี่ก็โหดจังเลยอะพี่ไปต่อครับโอ้อีกาโอเค อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ยินเนาะ ไปต่อครับไปต่อครับ คันจมูกจังเลย โอเคตรงนี้ทำอะไรต่อลงไปเลยดีไหมน้องน้อง น้องหรือว่าต้องยังไงข้างล่างมีอะไร ข้างล่างไม่มีอะไรมีแต่อีกา ต้องลงจริงอะ โอเค วิ่ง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  โอเค โอ้ยฉากหลบลูกกระสุนอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงมาดิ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 โอเควิ่งต่อวิ่งต่อเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวรับแรงกระแทก <laughs> โอเครอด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 ไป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 หยิบหยิบหยิบเอ้ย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 หยิบปืนหยิบปืน <laughs> เมื่อกี้กระโดดมั่ว ช่วยหน่อยหนูช่วยช่วยช่วยโอเคครับโอเคครับมาดิมาดิมาดิก็ออกมาก็เอ้าลืมลืมลืม <laughs> ยืนนิ่งเลยยิงสวยโดนไปดิเพื่อนโอเค เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบสวยแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปดิ จบ จบสักทีครับผม ไปต่อครับโอ้ย ไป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 ลง โอเค อ่ะ ดูซิว่าน้องจะทำอะไรไหมตรงนี้ เหมือนจะแบบ ไปดันเหรอ โอเค ปันก็ไปเลยแล้วกันนะ ถ้าจะไปอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ แล้วก็ cutscene ครับผม โอเคครับ น่าจะจบบทแรกครับผม เรียบร้อย แล้วนั่งเรือแบบประตูเลยนะ ลอยประตูไปครับ ประตูมันลอยได้ขนาดนี้เลยเหรอ เด็กมันก็ไม่ควรตัวเล็กขนาดนี้จริงๆอ่ะ ตามปกติเนาะ ถึงจะเป็นทารกก็ไม่น่าขนาดเนี้ย ไม่เข้าใจเกมนี้เหมือนกันครับผม อ่ะ ลอยไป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  จริงๆเขาควรเล่นภาคหนึ่งก่อนไปเล่นภาคสองใช่ปะแต่ผมเนี่ยเล่นภาคสองก่อนแล้วค่อยไปเล่นภาคหนึ่งครับ เจ๋งวะ <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอเค มีทีวี มีอะไรลอยน้ำเต็มไปหมดเลยแฮะ นั่นอะไรอ่ะ ประภาคารเหรอ ไม่ใช่ดิ ประภาคารบ้าอะไรล่ะ โอเค แล้วมีทีวีเต็มไปหมดเลยครับ รู้นะว่ามันสื่อถึงอะไรอ่ะ แต่ยังไม่พูดแล้วกันนะ แล้วเราก็ลอยไป ลอยไปเรื่อยๆ โดยไร้ความหมาย จะลอยไปไกลแค่ไหนนะ มันจะพีคมากอะถ้าลอยไปเรื่อยๆ แล้วแบบไม่มีจุดจบอะ <laughs> ต่างจากที่เคยเล่นครับผม โอเคครับไป น่าจะใกล้ถึงแล้ววะ โอ้โห แล้วเพลงยังจีเลยครับ <laughs> เอ้ยแล้วน้องยินทำไมอะ นึกว่าคุมได้ คุมไม่ได้แฮะ หมอกเต็มไปหมดเลยอะ มองไม่เห็นอะ เอ้ย เริ่มเห็นอะไรลางๆแล้วข้างบน เป็นตึกที่แบบโค้งงอ ประหลาดมาก ปกติตึกมันก็ไม่ควรโค้งขนาดนี้ โค้ง แล้วนั่นเหมือนเอียงนะ เหมือนเอียงแล้วเหมือนจะล้มด้วย แต่ไม่ล้มอ่ะ มันแค่เอียงเฉยๆอ่ะ หรือว่าจะล้มนะ ทำไมอ่ะ ทำไมมันถึงโค้งงอขนาดนั้นนะ ก็ยังไม่เข้าใจครับ หรืออาจจะเข้าใจ แต่ว่าลืมไปแล้วครับผม อ๋อ สามารถคุมได้ โอ้ ผมก็แบบ ปล่อยจอยซะนานเลย โอเค มันคุมได้ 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 แล้วก็มาถึงฝั่งครับ เป๊ะๆเลยนะ ประตูเนี่ย มาสิงพื้นด้วย โอเคครับ อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มานี่น้อง มาเร็ว มาเร็ว จับมือยังไงนะ ไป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 